สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยกันอีกนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่ง Super Thanks เข้ามาให้แอดมิน แล้วก็ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอจะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณาจะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามานะคะ เพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนล่าสุดแน็กชาลีบินไปเกาหลีแล้วเนาะ จะได้ไปเจอกับหวานใจตัวเป็นๆอีกครั้งหนึ่งคือน้องกามินนะคะ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ราบรื่นดีแล้วดีแล้วเนาะ แอดมินต้องชื่นชมอย่างหนึ่งนะสำหรับน้องแน็ก เขาก็เป็นคนแบบรักเดียวใจเดียวนะเขาไม่ใช่แบบเจ้าชู้อะไรอย่างนี้นะ เพราะพอมีข่าวว่าเหมือนเขาไป PK กับน้องขุยอันที่มาจากจีนอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ เหมือนกับเมื่อคืนมั้งเขาก็ PK กับน้องขุยอันแล้วเขาก็ยืนยันชัดเจนเลยนะว่าเฮ้ยพวกเราเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเขาก็ดีนะ เขาเป็นตัวอย่างให้ชายไทยได้เลยนะว่าแบบถ้าจีบคนไหนก็คนเดียวไม่ใช่แบบหวานๆไปหลายคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะน้องขุยอันจริงๆก็สวยนะถูกป่ะก็สวยนะเป็นสเปคชายไทยเหมือนกันนะโอเคป่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันนิดหน่อยกันเลยจ้ะ
Hi สวัสดีค่ะ
ขุยอันเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่า we friend นะ we friend เราเพื่อนกัน เข้าใจไหม เราเพื่อนกัน
Yes friend 老潘嘎
yes ต้องบอกก่อนว่า
老潘嘎
โอเคนี่ you นี่ I see you อุ้ยนั่นปุ่มอะไรอ่ะ you again อุ้ยนั่นปุ่มอะไร
<laughs> เป็นตลก
จำได้
โอเค
You speak ดิอุ้ยนั่นปุ่มอะไรอ่ะ
Yes
again again please again please
嗯哼，他说你说 Yes we are friends。我在学你，
ให้ฟังที่กูพูดเลย
ฉันกำลังเรียนรู้จากคุณ
因为他们都在说这句话。
เพราะพวกเขาทั้งหมดกำลังพูดเรื่องนี้
<laughs> อันนี้กวนตีอะไรไหมแม่ นี่
แอดมินรู้แล้วว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งที่น้องขุยอันสู้กามินไม่ได้คือหน้าตาก็สวยเหมือนกันนะขุยอันก็สวยนะ คือน้องขุยอันเขาเนียบเกินอ่ะเขาเนียบเกิน แต่กามินเขาจะมีมุมแบบบ้าๆบอๆมีมุมแบบคือเขายังไงเดียเขาไม่ห่วงสวยแล้วเขาก็ปล่อยจิตวิญญาณออกมาได้อย่างเต็มที่มากกว่าอาจจะเป็นเพราะเขาเคยเรียนการแสดงมาก่อนด้วยใช่ไหมเห็นมีคนบอกว่าเขาเรียนการแสดงละครเวทีอะไรมาด้วย เขาเป็นธรรมชาติกว่า นะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟัง รู้สึกเพิ่งเมื่อเช้านี้เองมั้งที่น้องกามินมาไลฟ์นิดนึงนะจ๊ะเคลียร์สถานการณ์อ่ะไปฟังกันเลย
ฉันประทับใจมาก ขอบคุณที่บอกฉันว่าคุณดีใจที่ได้พบฉัน
요즘 스토리 공지도 안 하고 <clears throat> 디스코드에 공지도 안 하고 무작정 방송으로 돌아와서 죄송합니다. 저도 시간이 확실하지 않아서 공지를 자주 못 드렸어요.
ทุกวันนี้ฉันไม่โพสต์สตอรี่หรือโพสต์ในดิสคอร์ดมุทะลุ ขออภัยที่ต้องกลับมาออกอากาศอีกครั้ง ฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับเวลาดังนั้นฉันจึงไม่สามารถแจ้งให้ทราบได้บ่อย
에 굉장히 안 좋은 이슈도 많고 오해도 많았을 것입니다. 많은 뉴스도 봤습니다. 그럼에도 불구하고 제 옆에 남아주시는 모든 여러분들께 진심으로 감사드리고 모든 것은 드라마일 뿐이라고 생각합니다.
ทุกคนครับ ช่วงนี้มีปัญหาแย่ๆเยอะมาก คงจะมีความเข้าใจผิดกันมากมาย ฉันยังดูข่าวมากมาย อย่างไรก็ตามผมรู้สึกขอบคุณอย่างจริงใจต่อทุกท่านที่ยังอยู่เคียงข้างผม แล้วทุกอย่างล่ะ ฉันคิดว่ามันเป็นแค่ละคร
또 저는 물어보지 않는 이상 먼저 이야기를 잘 안 하는 편인데 혹시라도 궁금하거나 질문이 있다면 언제든지 물어봐 주세요.
เว้นแต่ฉันจะถามก่อนอื่นฉันไม่ค่อยพูดมาก แต่ฉันอยากรู้ว่าคุณอยากรู้ไหมหากมีข่าวร้ายก็แค่นั้นจริงๆ ฉันคิดว่าคุณสามารถคิดว่ามันเป็นละครได้เหมือนดูในทีวี ไม่ทั้งหมดของพวกเขาเป็นจริง
ใช่เหมือนกับตรงกับเวลาไทยตี 4มั้งเช้านี้เองแหละแล้วน้องกามินเขาก็พูดหลายเรื่องแล้วที่สำคัญคือ เขาเป็นธรรมชาติอ่ะ คือเข้าใจไหมว่าสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายหลายๆคนชอบ ก็คือผู้ชายชอบความเป็นธรรมชาติของผู้หญิงผู้ชายจะไม่ชอบผู้หญิงที่แบบต้องเก๊กสวยตลอดเวลาแต่มันก็จะมีผู้ชายบางประเภทเหมือนกันนะ แต่มินว่าเป็นส่วนน้อยที่ชอบผู้หญิงที่แบบเก๊กสวยตลอดเวลาซึ่งแอดมินสังเกตว่า ผู้ชายที่ชอบผู้หญิงเก๊กสวยตลอดเวลาตัวเองก็จะชอบเก๊กหล่อตลอดเวลาด้วยเหมือนกันมีในสังคมไทยมีเป็นคู่รักดาราดังอะไรอย่างกับนักธุรกิจไฮโซมีก็จะสวยหล่อมาเจอกันก็จะเก๊กสวยเก๊กหล่อแต่มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราอึดอัดแต่ว่าพวกเขาอาจจะชอบก็ได้เหมือนกับเคยชินกับการที่ต้องดูดีตลอดเวลา แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้ชายไทยจะชอบผู้หญิงแบบธรรมชาติอะ เหมือนกามินอย่างเงี้ยเห็นป่ะท่าทางคืออ่ะมีสวยก็ได้มีไม่สวยก็ได้ทำหน้าทำตาคือแบบทุกอย่างให้ออกมาธรรมชาติเห็นไหม กามินบางทีหัวยุ่งยุ่งเขาก็ออกมาไลฟ์แต่ว่าขุยอันจะเนียบตลอด เนียบตลอดจริงๆจริงๆแต่ว่าขุยอันนี่ร้องเพลงเพราะนะแล้วเสียงหวานมากอ่ะเราไปฟังกันนิดนึงนิดเดียวจริง เห็นไหมว่ามันจะ ใช่น้องเขาสวยเขาดีหมดเลยจริงแต่ว่าเขาขัดความเป็นธรรมชาติ เขาทุกอย่างเหมือนเขา fix มาเลยแต่กามินอะเหมือนกับเราเห็นว่าเออเนี่ยคือบุคลิกของน้องจริงๆคือมันธรรมชาติอะมันปล่อยออกมาหมดเลยเหมือนกันนะตอนประกวดนางงามก็เหมือนกันนะอย่างในเวทีมิสแกรนด์อะเขาจะไม่ชอบอะไรที่แบบ มัน fix คืออะสมมติสองคนนี้กามินกับขุยอันถ้าประกวดเวทีมิสแกรนด์นะ บอสเลือกกามินเพราะว่ากามินเขาเป็นธรรมชาติและเขามีบุคลิกของเขาจริงๆแต่ขุยอัน คือดีหมดเลยนะถูกไหมหน้าตาก็สวยร้องเพลงก็เพราะแต่ว่า เราไม่รู้ว่าบุคลิกของขุยอันจริงๆคืออะไรเพราะว่า ขุยอันเขาแบบเขาเนี้ยบหมดทุกสิ่งอย่างเห็นไหมผมเขาจะต้องแบบ เนี้ยบเขาจะไม่มีแบบวันไหนที่ผมยุ่งๆหรือวันไหนที่ทำหน้าตาตกพิลั่นเขาไม่มีมาเลยนะบางทีหัวเราะเขาก็จะ แบบเห็นไหมเนี่ยมันคือความแตกต่างจริงๆคือ เรียกว่าเสน่ห์เนาะเออเสน่ห์มันก็เลยอิงไปทางกามินซะเยอะเนี่ยคือถ้าประกวดมิสแกรนด์กามินก็ได้ กามินก็ได้แต่ขุยอันคืออาจจะตกรอบเอออาจจะตกรอบเพราะว่าด้วยความที่มันเนียบเกินไปเนียบไปหมดจนมันไม่รู้ว่าบุคลิกจริงๆของขุยอันคือใคร แต่อย่างน้องเกียวอ่ะน้องเกียวคนนั้นยังมีบุคลิกที่แท้จริงออกมาใช่ไหมว่าแบบซ่าๆกวนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่กามินเออเขาก็น่ารักอะแหละเออเขาน่ารักเขาก็เลย ทำให้แฟนคลับชาวไทย ตกหลุมไปได้เยอะ แต่อย่างมีบางคนบอกว่าเฮ้ยเมื่อวานเห็นรูปที่เขาเอาเค้กก้อนเล็กๆครบรอบ100 ปีแฟนคลับไทยที่เจอกับกามินแล้วก็มีเท้ากามินออกมาด้วยเขาบอกโอ๊ยไม่สุภาพเลยอะไรเงี้ยคนแฟนคลับคนไทยบอกอย่างนี้ค่ะ แต่จริงๆอ่ะไอ้มันจะบอกว่าในวัฒนธรรมเกาหลีเขาไม่ถือว่าเท้าคือสิ่งสกปรกหรือสิ่ง ไม่สุภาพอะไรนะ เขาไม่ถือนะ เออเขาไม่มีมาแบบเท้าคือของต่ำหรืออะไรเขาไม่มีเห็นไหมเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีบางทีก็เอาเท้ามาเล่นกันเลยอ่ะ หรือบางทีก็เอาเท้าผู้หญิงมาลูบแก้มพระเอกอะไรอย่างนี้เลยเขาไม่ถือกันว่าสิ่งสกปรก ดังนั้นอันนี้แอดมินว่านี่อาจจะเป็นความต่างทางวัฒนธรรมก็ได้ก็คือเป็นเท้ากามินโหทาเล็บซะสวยเลยแล้วก็เป็นเกาเค้กเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยเราเห็นชัดเจนเลยว่าโอ้น้องแน็กนี่รักกามินมากนะคือรักแล้วนะทั้งรักทั้งหลงเลยนะทั้งรักทั้งหลงแต่ในส่วนของกามินแอดมินยังยืนยันคำเดิมว่าแค่ชอบนะคะแค่ชอบ แต่ภารกิจหลักของกามินอันนี้จริงๆเลยนะแอดมินว่าเขาหาเงินนั่นแหละ เขาหาเงินเขาไม่ได้แบบจะมาดูใจชาลีขนาดนั้นอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ ทุกคนต้องทำมาหากินอ่ะอย่างที่แอดมินบอกคือมันโลกของ ทุนนิยมถูกป่ะโลกของทุนนิยมตรงไหนมีเงินเขาก็ไปแหละตัวเอง ส่วนเรื่องความรัก เขาคงค่อยๆดูแต่ถามว่าชอบชาลีไหมแอดมินว่าก็ชอบแหละ แต่น่าจะยังไม่ถึงคำว่ารักนะน่าจะยังไม่ถึงคำว่ารัก ก็ แฟนคลับก็ลุ้นๆกันต่อไปแล้วกันแต่แอดมินจะบอกอย่างหนึ่งว่าสาวเกาหลีเขามีหลายด่านนะถ้าเขาจะแต่งงานกับใครอ่ะ แอดมินพูดแค่นี้ละกันเขาที่แอดมินบอกอ่ะ การศึกษาจบปริญญายังมีความสำคัญกับเขาอยู่นะแล้วก็ ฐานะเงินทองก็คือการพึ่งพาได้ก็มีส่วนหลายอย่างหลายสิ่งอย่าง นะคะ เราต้องรู้อย่างหนึ่งว่าสังคมเกาหลีมันคือทุนนิยมแบบเต็มสูบอะทุนนิยมแบบเต็มสูบและถ้าเขาแบบ เขาก็ต้องการคนที่มั่นคงพึ่งพาได้จริงๆอย่างการทำงานไลฟ์มาไลฟ์ขายของอะไรในเมืองไทยร่วมกับชาลี แอดมินว่า ถามว่าจะนานไหมทำอย่างนี้หรอมากสุดก็ภายในปีนี้แหละแอดมินว่านะภายในปีนี้แหละ ภายในปีนี้แหละ คือมันขึ้นอยู่กับอันนี้ด้วยว่า ท้ายสุดแล้วว่ากามินจะรักชาลีได้ไหมอ่ะ อันนี้แค่ชอบนะแค่ชอบแต่ท้ายสุดแล้วเขาจะรัก ชาลีได้ไหม ถ้าเขารักชาลีจริงๆมันก็ยังคงมีคอนเทนต์ต่อเนื่องอะไรให้มันลุ้นๆกันอีกใช่ป่ะแต่ว่าถ้าแบบ หลายเดือนผ่านไปยังเป็นแค่คำว่าชอบอะไรอย่างเงี้ย มันก็ เดี๋ยวมันก็มีเรื่องระหองระแหงกันขึ้นมาอีกแอดมินว่านะแต่ว่าน้องแน็กเขาบอกมาแล้วนี่ว่าต่อไปเขาจะพูดให้น้อยๆลงแอดมินก็ว่าดีแล้วแหละต่อไปพูดให้น้อยๆลง อันนี้เหมือนกับเขาติดต่อกามินไม่ได้เขาเลยโวยวายออกสื่อเลยใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ดีละพูดให้น้อยๆลงแล้วก็ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แอดมินคิดว่าอย่างนี้นะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเอ้ยอะไรเป็นอะไรยังไง นะคะก็ทำให้ดีที่สุดอ่ะโอเคแฟนคลับของกามินกับชาลีก็คงดีใจกันได้แล้วนะแต่แอดมินพูดตรงๆแอดมินไม่ชอบเลยอ่ะไม่ชอบที่บางคนมาขู่ว่าเดี๋ยวอะไรคุณไผ่ไผ่ไหนแอดมินก็ไม่รู้จักเดี๋ยวคุณไผ่จะเอาเรื่องไปฟ้อง นี่มันประเทศประชาธิปไตยนะคุณต้องเข้าใจก่อนนะมันไม่ใช่คอมมิวนิสต์ของจีนนะถ้าคุณอยากจะเอะอะฟ้องคุณต้องไปที่ประเทศจีนคุณต้องไปอยู่ที่นั่นนะคะ คุณต้องไปอยู่ที่นั่นที่นั่นก็ไม่ใช่ว่าคุณจะฟ้องได้นะทุกอย่างอยู่ที่รัฐบาลเขาคัดกรองถ้าเขาให้ออกก็คือให้ออกถ้าไม่ให้ออกก็คือไม่ให้ออก ไม่ใช่ว่า คือเอะอะเดี๋ยวจะฟ้องเดี๋ยวฟ้องคืออันนี้แสดงว่าคุณชอบคอมมิวนิสต์ คุณชอบคอมมิวนิสต์แนะนำให้ไปอยู่จีน และที่นั่นคุณก็ ให้รัฐบาลหรืออะไรอุดปากใครก็ได้คือให้พูดแต่เรื่องดีๆพูดแต่สิ่งสวยงามกุหลาบโรย ถ้าคุณชอบอย่างนั้นนะ เพราะมินบอกแล้วใน ช่องแอดมินอะไม่เคยไปด่าใครหรอกไม่เคยไปบูลลี่ใครแต่ว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ตามเหตุและผลด้วยทัศนคติของตัวแอดมินเองแล้วก็ไม่เคยใช้คำหยาบไปด่าใคร แต่ถ้าคุณแยกแยะไม่ออกแสดงแอดมินว่าคุณเหมาะกับประเทศคอมมิวนิสต์คุณไปอยู่ตรงนั้นดีกว่า ที่แบบโอ้โหแตะไม่ได้เลยคุณต้องคิดอย่างหนึ่งคุณต้องคิดอย่างหนึ่งกามินเป็นคนเกาหลีเข้ามาหาตังในประเทศไทยเขาดูดเงินจากพวกเราไปอยู่ ลิซ่าไปอยู่บ้านเขากว่าจะได้เงินมาโดนเขาเหยียดตั้งเท่าไหร่คุณแค่นี้คุณแค่พลิกสติปัญญาของคุณนิดนึง อันนี้คือการมองโลกตามความเป็นจริง กามินมาอยู่เมืองไทยเอาเงินจากคนไทยดูดออกไปตั้งเท่าไหร่ไอ้ป้ายบิลบอร์ดนั่นที่ไปอยู่ในเกาหลีคือแฟนคลับคนไทยเปย์ใช่ป่ะไม่ใช่แฟนคลับเกาหลีอันนี้ก็ไม่ใช่แฟนคลับคนไทยช่วยกันเปย์ใช่ไหม อันนี้คืออันนี้แอดมินพูดในแบบโลกของความเป็นจริงนะไม่ใช่แบบว่าจะมาเชียร์แฟนคลับเชียร์ได้ไม่มีอะไรหรอกแต่คุณต้องมีสตินิดนึง ประเทศเราในเวลานี้ย่ำแย่ขนาดที่แบบว่าห้างทุกห้างมันก็เงียบคนทำมาหากินกัน ยับแยบไปหมดแล้วอ่ะคุณมีสติกันนิดนึง เปได้ไม่มีใครว่าหรอกแต่คุณต้องคิดว่าหลักความจริงคือเขากำลังมาเอาเงินจากคนไทยออกไปอยู่ แค่นี้แหละ เขาชาตินิยมกันขนาดไหนคนไทยจะไปร้องเพลงอะไรบ้านเขาเขาเหยียดเขาอะไรขนาดนั้นจนกระทั่งเวลาพิสูจน์ว่าลิซ่าคือของจริงของแท้เขาถึงไม่กล้าเหยียดอ่ะ จะมีลิซ่าเบอร์2ไหมล่ะคนไทยไปบุกตลาดนั้นน่ะยาก ยาก คนไทยอ่ะแอดมิน ก็ไม่ได้อยากจะด่านะ จีนเกาหลีญี่ปุ่นนะเขาไม่ให้ใครมาเอาเงินจากเขาไปง่ายๆเลยอ่ะแต่คนไทยนี่แบบ พร้อมเปย์เนาะ ถูกว่า เงินมันออกนอกประเทศเห็นไหมกามินเขากลับประเทศเขาเขาก็เงินที่พวกคุณเปย์เขาไปใช้ในประเทศเขา และยังไม่รวมอีกหลายคนนะอะไรคันจองอะไรนี่ป่ะอะไรคันจองที่เป็นเกาหลีสองคนผู้ชายมาอะไรนั่นก็คือเอาเงินจากคนไทยไปนะ คุณตั้งสติก่อนก่อนจะทำอะไรอ่ะตั้งสติก่อนดูตามความเป็นจริง ประเทศไทยตอนนี้ไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจดีนะทำมาหากินโคตรฝืดเคืองเลย โอ้โหแล้วแบบ มาถึงแล้วแบบแอดมินก็งงนะเดี๋ยวจะให้อะไรไผ่อะไรก็ไม่รู้ว่ามาฟ้องแบบแอดมินก็งงแบบ คืออะไรหรอ อันนี้คือการวิพากษ์วิจารณ์ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญได้นะไม่ได้เป็นการเอาใครไปด่าไปอะไรอย่างนั้นนะ วิพากษ์วิจารณ์แสดงมุมมองได้นะคะนี่คือประเทศประชาธิปไตยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ประเทศเกาหลีใต้นะ คุณตั้งสติก่อน คุณตั้งสติก่อน เขากำลังเอาเงินของคนไทยออกนอกประเทศ โอเคป่ะ นี่คือจีนมาดูดเงินจากเราออกไปตั้งเยอะแยะมากมายเกาหลีก็ใช่แล้วคุณแบบยังแบบ อย่างนี้กันอยู่LR นี่เป็นคนรุ่น Gen X เอาพูดจริงนะเป็นห่วงอนาคตของเยาวชนไทย เป็นห่วงอนาคตของเยาวชนไทยที่ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยมากไปกว่าแบบ อย่างเงี้ยเป็นห่วงมากเป็นห่วงมากและตอนนี้คือหลายคนคือไม่มีหน้าที่การงานทำหาอาชีพไม่ได้ก็มาเป็นยูทูบเบอร์กันเยอะมาเล่น TikTok เยอะมาวิจารณ์หรือนั่นโน่นนี่ไปกันหมดเพราะงานมันน้อยไงคุณคิดสิสภาพเศรษฐกิจเมืองไทยเป็นอย่างนี้กันไปหมดแล้วอะ ในขณะที่เกาหลีโตเอาโตเอาโตเอา คิดง่ายๆสิ ถ้ากามินน่ะเขาอยู่เกาหลีแล้วเขาดังขนาดนั้นน่ะเขาไม่ต้องข้ามน้ำข้ามฝั่งมาเมืองไทยหรอก เกาหลีอะถ้าเขาดังจริงเงินเขาได้เยอะนะคะเขาเหนื่อยบินมาเมืองไทย เหนื่อยกับการต้องรับมือแฟนคลับอารมณ์ของแฟนคลับเพราะอะไร เพราะทำมาหากินที่เกาหลีมันยากไงมันยาก อันนี้คือแอดมินพูดตามหลักความเป็นจริงนะ ทำมาหากินที่เกาหลีมันยากเขาไม่ใช่สเปคหรือ type ของคนที่จะขึ้นเป็น A-list ได้ ลองยังยากเลยเขาไม่ใช่แบบนั้นไง เขาถึงต้องมาหากินที่เมืองไทยอะไรเขาจองอะไรนั่นสองหนุ่มนั่นก็เหมือนกัน เหมือนกันตัวเองเพราะเขารู้ไงเมืองไทยอะหากินง่าย คือคนไทยพร้อมที่จะแบบว่าเอียงไปตามกระแสตลอดเวลาเลยตั้งสติกันนิดนึงนะคะตั้งสติกันนิดนึง แอดมินไม่ได้พูดโจมตีกามินหรือชาลีหรืออะไรแต่แอดมินต้องการให้รู้ถึงความเป็นจริงของประเทศไทยเราเวลานี้ ง่ายๆไปเดินที่เยาวราชนะหน้าร้านทองมีคนจีนแผ่นดินใหญ่เลยนะเอาของมาขายเต็มเลยเป็นสิบสิบปีแล้วมั้ง10 ปีได้แล้วมั้ง ถามหน่อยเถอะถ้าเป็นคุณเป็นคนไทยคุณกล้าเอาของไปวางขายตรงประเทศจีนอย่างนี้หรอคุณทำได้หรอ คุณโดนจับไปแล้ว จับส่งประเทศไปแล้วมีความผิดนี่เอามาวางขายกันได้ เฮ้ยประเทศเราเป็นอะไรอ่ะเป็นหมูสยามใช่ต่างประเทศเขามองพวกเราเป็นหมูสยามกินง่ายกว่าประเทศนี้ ทุกวันนี้เขาก็ยังมอง ลึกๆเขาก็ยังดูถูกพวกเรา เปิดตาเปิดหูเปิดโลกกันมั่งเขาก็ยังดูถูกพวกเรามาทำมาหากินประเทศนี้มันง่าย มันง่าย หมูสยามคำนี้เขาเรียกพวกเรามาแต่ไหนแต่ไรหากินง่ายประเทศนี้ อันนี้ไม่อยากใช้คำด่าอะไรมากไปกว่านี้นะแต่ตั้งสติกันนิดนึง เชียร์ได้อะไรได้เปย์ได้แต่ตั้งสติกันหน่อย ตั้งสติกันหน่อยเกิดอะไรขึ้นกับประเทศกูวะ เกิดอะไรขึ้นกับประเทศกูวะ ถ้าไปสนับสนุนมิสแกรนด์แอดมินยังดีใจดีใจมากกว่าอีก หรือสนับสนุนมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์อะไรก็ได้ที่เป็นคนไทยแอดมินยังดีใจมากกว่าอีก เงินมันไหลเวียนอยู่ในนี้มันไม่ไปไหน มันไหลเวียนอยู่ในนี้ แต่นี่ดูสิหอบเงินกลับเกาหลีไปแล้ว อันนี้คือแอดมินพูดตามโลกของความเป็นจริงนะแต่ถ้าใครฟังแล้วแบบไม่ get เพราะว่าโลกแคบมาก อยู่ที่แค่แฟนคลับ เนี่ยแฟนคลับแค่นี้คุณก็อยู่แค่นั้นแหละ คุณก็อยู่แค่นั้นถ้าเพราะว่าคุณไม่ได้มีใจที่จะเปิดกว้างหรือรับรู้อะไรตามความเป็นจริงไงคุณก็อยู่แค่นั้น แต่อนาคตของประเทศไทยมันก็เท่านี้แหละ แล้วก็อย่ามาบ่นนะเอ้ยทำไมประเทศกูสู้นั่นสู้นี่ไม่ได้ก็เพราะเยาวชนมันเป็นอย่างนี้ไง มันเป็นอย่างนี้ไง อันนี้ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอย่าเปย์กันนะไม่ได้บอกนะ อันนี้ไม่ได้บอกอันนี้แค่บอกว่ารู้เท่าทันสถานการณ์มั้งรู้เท่าทันสถานการณ์มั้ง เราไปหากินในประเทศเขาถูกเขาเหยียดขนาดไหน เขามาหากินในประเทศเราเชิดชูอย่างกับพระเจ้านางฟ้าเทวดาและท้ายสุดเขาก็เอาเงินกลับประเทศเขานี่คือความเป็นจริงที่คุณต้องตระหนักนะคะ มีพูดแค่นี้ก็แล้วกันนะโอเคนะใครมีความคิดเห็นยังไงส่งลงมานะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ